โอ้โห มันลงอยู่ตรงไอ้นั่นว่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผมร่วง ซุปกันดีจัง วงแค่นี้ก็ซุปกันเอา ซุปกันเอาเนาะ ลงหลังคา3ตัวเลยนะ เมื่อกี้นี่ร่วงลงไหนวะ หัวรัวๆนะ เมื่อกี้นี่ไฮไลท์ เมื่อกี้นี่ไฮไลท์เลยนะ อือหือ อือหือ เราก็ดาวเหมือนกันนะครับ มันเปิดที่ตาล่าด้วยนะ แล้วมันก็รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะ ไอเทมใหม่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผม M4 ใส่เก็บเสียงบอกเลยอย่างรัวอย่าง เป็นคนดัง เราหาควายมาสนุกกับหมอลำ หลุดแล้วว่ะคนหนึ่งท่านผู้ชม มีคนหลุดคนหนึ่ง เล่นด้วยได้เปล่า ได้เดี๋ยวบอกเลยที อุ๊ย เจอ เมื่อกี้นี่เจอนะตัวหนึ่ง นี่ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง หลอยแบบนิ่มๆ หลอยแบบนิ่มๆครับผม อยู่ทางนี้อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าลูกกระสุนหมดแล้ว เราต้องเก็บลูกกระสุนก่อน ยังไงครับผม โอ้โหอยู่กลางวงว่ะท่านผู้ชม ยังไงงับ โอ้โหมันลงอยู่ตรงไอ้นั่นว่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผมร่วง ซุปกันดีจังวงแค่นี้ก็ซุปกันเอาซุปกันเอาเนาะ ลงหลังคา3ตัวเลยนะ เมื่อกี้นี่ล่วงลงไหนวะหัวรัวๆนะเมื่อกี้นี่ไฮไลท์ เมื่อกี้นี่ไฮไลท์เลยนะ ไม่รู้มันไปโดนหัวได้ไงมีคนลงมาเก็บของไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหเยอะเกิน เหมือนมันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วว่ะ อื้อหือนิดเดียว เอ้ย <laughs> เกินไป แหม นิดเดียวเลยมันให้นิดเดียวเกินไปว่ะท่านผู้ชม บวก42อยู่ เราถอยห่างก่อนดีกว่า เจอหนึ่งตัวด้วย เกือบตายนะ เจ็บมาก ยังไงครับผม เจอศัตรูแล้วนะครับท่านผู้ชม ดาวหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผม นี่ บอกว่าเธอมันรักไม่ได้อยากดัง เป็นประจำแต่มึงมาทำไม่ได้ก็ทำไไปวันวัน เฮ้ยเอามีศัตรูอีกมีคนขับรถมาดี
Heading to supply point.
อยากจะรู้พวกทำแต่ โอ้โห ทำไมรถมันแบบว่ายกล้อได้อะ อือหือ อือหือ เราก็ดาวเหมือนกันนะครับ มันเปิดที่ตาล่าด้วยนะ แล้วมันก็รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะไอเทมใหม่ แต่มึงมาทำไม่ได้ เอาท้อเหรอ เฮ้ยเอาท้อเอาว่ะ เอาท้อทุบ3 คนเลย แต่มึงมาทำไม่ได้ ทำ
Heading to supply point.
คนอื่นเฮ็ดงาน <coughs> เดี๋ยวเราซื้อที่อัพปืนอีกอันหนึ่งนะ โอเค ได้เวล2แล้ววะ ดาวหรือยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตาย เอาคิวก่อน ดาวอีกหนึ่ง วงแรงจัด ตอนนี้เข้าวงได้แล้วนะครับ เหลือ7คนวะท่านผู้ชม ข้างล่างผมว่าน่าจะไม่มีนะอุ๊ยดาวดาวสวยได้3คิวแล้ววะ เหลือ2ตี้วะ3ตี้เหลือ3ตี้เราน่าจะได้ที่3แล้ว ผมว่ามันต้องมีตี้ที่เหลือเต็มๆแน่ๆเลย เฮ้ยได้ไอ้วอลมาอีก1ลูกเว้ย เดี๋ยวเราวิ่งไปหาไอ้วอลมันก่อนดีกว่าเผื่อมันมีนะ เหมือนมีคนยิงกันอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง ตอนนี้เหลือทีม4แล้วนะ อื้อหือ <laughs> เรียบร้อยได้ที่2นะครับผม เหรียญแดงด้วยนะนั่นไม่ธรรมดาเลย บวก 5.5 แต้ม 3